ทอดปลานิลนะคะ ปลานิลแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะกินกับตำแตงนะคะ มาต่อค่ะ เราจะมาตำแตงกันนะคะ นี่ แตงเราปอกแล้วนะคะ แตงมีประโยชน์มากมายนะคะ มีวิตามินซีเนาะ เอาไปฟอกหน้าก็ได้เด้อ เราจะมาตำแตงกันแซ่บๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ จะมาใส่กระเทียม ใส่พริก พริก แซ่บๆ จะตำมาเลยนะคะ แตงเสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือนะคะ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป วิธีให้มีดคม ฝนจากปลายหน้าครกเลย ปากครกเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆ บำรุงผิว แล้วก็จะมาสับมะละกอต่อไปนะคะ สับ สับแตงลงไปเลย กินกับปลาแห้งนะคะ วันนี้ทอดปลาแห้ง ปลานิลแดดเดียว คู่ไปด้วย โอ้ ก็เยอะเหมือนกันนะ ว้า เต็มครกเลย ตำสองลูก กินเรื่อยๆ ใส่มะนาวปรุงเลยค่ะ ตำแตงไม่ต้องออกเปรี้ยวมากนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ใส่ ปลาร้า ใส่ปลาร้า นี่ แตงเยอะนะคะ ใส่ผงนัว ผงนัวแล้วแต่คนชอบนะคะ เหยาะน้ำปลาหอมนิดนึง เพราะปลาร้ามันไม่เค็มมาก พอ ว้าว หอมมากเลยนะคะเนี่ย สามรสนะคะ หวาน ต้องหวานมาก จะชิมน้ำดูนะ ปลาเหยาะหน่อย เทหมดเลย น้ำแตงกวาออกเยอะมาก เสร็จเรียบร้อย เราจะมาเทใส่จาน นี่ กินกับปลาแห้งนะคะ ปลาแห้ง กับขนมจีนนะคะ ขนมจีนลวกเองค่ะ นี่ค่ะ เหนียวหนึบๆ เลยนะคะ กินกับขนมจีนนะคะ นี่ นี่ อุ้ย อุ้ยเลย เสร็จแล้วค่ะ ตำแตง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กินกับปลาทอดแห้งแล้วก็ขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ